ไง
ช่วยแสดงให้พวกข้าดูหน่อยได้หรือไม่
เกรงว่าคงไม่ได้ เพราะตอนนี้ข้าบวชอยู่ งั้นให้สินสมุทรลูกของข้าสึกออกมาแล้วมาเป่าให้พวกเจ้าฟังแทนละกัน
หลังจากที่สินสมุทรสึกออกมาได้เป่าปี่ให้ท้าวศิรราชกับนางสุวรรณมาลีฟังทุกคนก็หลับกันหมดรวมถึงท่านฤาษีด้วยแต่มีอยู่ผู้เดียวที่ไม่หลับก็คือเจ้าของวิชาอย่างพระอภัยมณีไม่นานนักพระฤาษีก็ตื่นหลังจากที่ทุกคนตื่นก็ต่างชื่นชมในปี่ของพระอภัยมณีพระฤาษีเห็นว่าสินสมุทรนั้นไม่มีแม่จึงให้สินสมุทรไปขอร้องให้นางสุวรรณมาลีมาเป็นแม่ให้ด้วยความที่นางสุวรรณมาลีรักเด็กจึงยอมตกลงแต่โดยดีพระอภัยมณีเห็นว่าท้าวศิรราชและนางสุวรรณมาลีจะออกเดินทางกันจึงขอติดเรือไปด้วยเพราะอยากกลับไปพบครอบครัว
เอาละเรือซ่อมเสร็จแล้วอีกไม่นานข้าจะออกเรือแล้วนะ
เช่นนั้นข้าขอเวลาสักประเดี๋ยวนะขอรับ
ได้สิข้าจะรอเจ้าอยู่บนเรือนะ
พระอภัยมณีได้ทำการบอกลานางเงือกที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่นางเงือกก็ยอมให้พระอภัยมณีออกเดินทางไปแต่โดยดีหลังจากบอกลานางเงือกเสร็จขณะกำลังจะออกเดินทางพระฤาษีได้ให้เครื่องรางป้องกันตัวไว้ให้แก่ทุกคนเรือจึงออกเดินทางได้ในขณะที่เรือกำลังแล่นออกไปนั้นก็มีกลุ่มเมฆสีดำๆลอยอยู่ข้างหลังไม่นานนักสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
นั่นมันนางผีเสื้อสมุทรนี่ ทุกคนไปเร็ว
คราวนี้เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก อภัยมณี
นางผีเสื้อสมุทรได้จับเรือแล้วพังเรือออกเป็นเสี่ยงๆพระอภัยมณีและลูกเรือต่างพากันตะเกียกตะกายขึ้นไปยังเกาะข้างๆนางผีเสื้อสมุทรพยายามจะตามขึ้นไปแต่ด้วยมนต์ของพระฤาษีจึงทำให้นางผีเสื้อสมุทรขึ้นไปยังเกาะนั้นไม่ได้
อภัยมณี กลับไปกับข้าเถิด ได้โปรด เจ้าไม่รักข้าหรือ
เจ้าไม่เข้าใจ ข้าไม่เคยรักเจ้าเลย แม้แต่นาทีเดียว แค่เสี้ยววิก็ไม่เคย
ได้ เช่นนั้นข้าจะทำให้พวกพ้องของเจ้าตายกระสายให้หมด อ้า หนาวหนาวช่วยด้วยช่วยด้วยข้าจะตายแล้ว เป็นยังไงล่ะอภัยมณี คราวนี้เจ้าจะยอมกลับกับข้าได้หรือยัง
เจ้าเป็นคนเริ่มก่อนเองนะ ทุกคนเอาน้ำลายหยอดหูตัวเองเอาไว้
อี สกปรกอะ
เธอหน้าหยอดทุกคนแล้วนะ เอาละ
นี่มันอะไร หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ หลังจากสิ้นเสียงปี่ลง นางผีเสื้อสมุทรก็ได้สิ้นใจลงและกลายเป็นหินในที่สุด ณ เมืองรมจักร
พี่ของข้า ท่านจะเป็นยังไงบ้างนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
และสอนว่าอยู่ไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเท่าวัน พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนเดิมในน้ำใจคน